จากนั้นนะคะ จากนั้นเรามาเริ่มการแทรกไฟล์เสียงสื่อภาพเคลื่อนไหวนะคะ ลงในโปรแกรม PowerPoint นะคะ อ่า ไฟล์เสียงที่เราการแทรกไฟล์เสียงคือเดี๋ยวจะให้แทรกไฟล์เสียงที่เราทำเก็บไว้เมื่อกี้นะคะ ที่เป็นไฟล์เสียง เอ็ม พี สาม นะคะ ที่เราตัดต่อจาก Nero Wave Editor นะคะ ส่วนภาพเคลื่อนไหวนะคะ สื่อเคลื่อนไหวอันนี้ วันนี้เราจะให้เอาง่ายๆแล้วกันเนาะ ก็คือการแบบโพสต์คลิปละกันนะคะ เราโพสต์คลิป คลิปที่เราได้มาอาจจะเป็นคลิปที่เราตัดต่อเองนะคะ เก็บไว้แล้ว คลิปที่เราดาวน์โหลดมาก็ได้นะคะ เป็นคลิปที่เราดาวน์โหลดมาก็ได้ อ่ะ เรามาดูเบื้องต้นก่อนว่าเราแทรกไฟล์เสียงก่อนทำยังไงนะคะ การแทรกไฟล์เสียงนะคะ เข้าไปที่เมนูบาร์ค่ะ คำว่าแทรกนะคะ เมนูบาร์คำว่าแทรกนะคะ จากนั้นมาที่ Media Clip นะคะ Media Clip แล้วตัวสุดท้ายเนี่ยนะคะ ที่เห็นเป็นคำว่าเสียงนะคะ ที่เป็นรูปลำโพงตัวเล็กๆนะคะ นะคะ ลองคลิกไปหนึ่งครั้งนะคะ คลิกไปหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างเพิ่มขึ้นมาว่าเสียงจากแฟ้มนะคะ เสียงจากคลิป Organizer นะคะ เสียงจากเสียงเล่น ซี ดี นะคะ บันทึกเสียงนะคะ สี่ตัวนี้คือที่มาแหล่งที่มาของเสียงที่เราต้องการให้เครื่องหรือโปรแกรมไปค้นหานะคะ เสียงจากแฟ้มหมายถึงไฟล์เสียงที่เราเซฟเก็บไว้ในตัวฮาร์ดดิสก์ในเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ เสียงจากคลิป Organizer หมายถึงเสียงที่มีเก็บอยู่ในโปรแกรม PowerPoint แล้วนะคะ เป็นเสียงที่เป็นเสียงพื้นฐานที่มีมานะคะ เป็นเสียงพื้นฐานที่มีมานะคะ อาจจะเป็นเสียงตบมือ เสียงกรุ้งกริ้ง เสียงระเบิดตู้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเสียงพื้นฐาน เล่น ซี ดี หมายถึงเราจะเอาเสียงที่บรรจุอยู่ในแผ่น ซี ดี ที่เราใส่ไว้ในฮาร์ดดิสก์ที่เราจะต้องใส่ไปเพิ่มเข้าไปนะ หรือเสียงจากเครื่องบันทึกเสียงนะคะ ก็จะได้จากในตัวของโปรแกรมหรือเครื่องบันทึกเสียงที่เราเก็บไว้นะคะ อยู่ในส่วนไหนอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแหล่งที่มาของเสียงที่เราจะต้องการใช้นะคะ หลังจากนั้นทำยังไงนะคะ หลังจากนั้นเราก็กดเลือกค่ะ กดเลือกนะคะ กดเลือกนะคะ อย่างเช่นเมื่อกี้เราตัดต่อไฟล์เสียงเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้เราไปเลือกที่กดที่เสียงจากแฟ้มนะคะ เสียงจากแฟ้ม พอเสียงจากแฟ้มเสร็จก็จะขึ้นหน้าต่างนะคะ เขาก็จะขึ้นหน้าต่างค้นหาเนี่ยแหละค่ะ เหมือนหน้าต่างที่ค้นหาปกติที่เราใช้ทั่วไปนะคะ เราก็เลือกเพลงค่ะ เลือกเพลงที่เราตัดต่อเก็บไว้เมื่อกี้นะคะ หรือเพลงอื่นๆก็ได้นะคะ อ่า แล้วกดคำว่าตกลงนะคะ กดคำว่าตกลงนะคะ หลังจากนั้นก็จะขึ้นหน้าต่างขึ้นมาว่าถาม ถามเราว่า คุณต้องการให้เริ่ม ให้เสียงเริ่มเล่นอย่างไรในการนำเสนอภาพนิ่งนะคะ ให้เสียงเริ่มเล่นแบบแบบอัตโนมัติเลยไหมหรือเมื่อคุณคลิกนะคะ คุณก็เลือกเอานะคะอยากได้แบบไหนก็เลือกเอา อัตโนมัติหมายถึงสมมุติว่าหน้าต่างภาพนิ่งนั้นถูกเปิดขึ้นมานะคะถูกเปิดขึ้นมาขยายใหญ่จากตัวการนำเสนอภาพนิ่งนะคะพอเปิดขึ้นมาปุ๊บนะคะถึงสไลด์นี้ปั๊บเนี่ยเพลงก็จะขึ้นนะคะเพลงก็จะขึ้นนั่นคือคำว่าอัตโนมัติหรือเมื่อคลิกหมายถึงว่าหน้าต่างนั้นเมื่อถูกเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราต้องคลิกเมาส์หนึ่งทีหนึ่งครั้งก่อนนะคะพอ คลิกไปเอาเมาส์คลิกไปที่ตัวลำโพงเล็กๆเนี่ยค่ะเนี่ย เนี่ยพอเรากดกดยอมรับตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันจะมีภาพลำโพงขึ้นมานะคะ อ่า อ่าเนี่ยค่ะจะเป็นภาพลำโพงอย่างเงี้ยนะคะ และเราต้องเอาเมาส์ไปคลิกที่ตัวลำโพงนี้หนึ่งครั้งก่อนนะคะถึงจะมีเสียงเพลงดังดังขึ้นมานะคะเป็นเสียงดนตรีดังขึ้นมานะคะ อ่าไม่ยากนะคะไม่ยากอันนี้คือการโพสต์ ไฟล์เสียงนะคะการโพสต์ไฟล์เสียงเข้าไปในโปรแกรม PowerPoint นะคะหลังจากนั้นนะคะหลังจากนั้นเรามาดูในเรื่องของ การแทรกภาพสื่อเคลื่อนไหวนะคะ การแทรกไฟล์สื่อเคลื่อนไหวนะคะ อ่าการแทรกไฟล์สื่อเคลื่อนไหวนะคะ อ่ามีสองวิธีด้วยกันนะคะมีสองวิธีเหมือนกันนะคะวิธีแรกนะคะเหมือนของภาพนิ่งอะค่ะเหมือนการวิธีการแทรกของภาพนิ่งนะคะวิธีที่หนึ่งคือมันจะเมนูบาร์หน้าแรกนะคะ มาที่สร้างภาพนิ่งนะคะมันก็จะมีหน้าต่างของ Quick Menu อะค่ะ Quick Menu นะคะให้เราไปเลือกตรงที่เป็น Media Clip นะคะที่เป็นเหมือนเอ่อม้วนหนังอะค่ะเหมือนม้วนหนังนะคะ แล้วก็คลิกไปที่ตรงนั้นหนึ่งครั้งนะคะพอคลิกไปที่ตรงนั้นหนึ่งครั้งปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าต่างค้นหาไฟล์ให้นะคะหน้าต่างค้นหาไฟล์ นะคะแล้วก็เลือกไฟล์คลิปวิดีโอที่เราต้องการจะโพสต์นะคะที่เราจะต้องการจะโพสต์นะคะก็ แล้วก็กดตกลงค่ะแล้วกดตกลงนะคะภาพวิดีโอหรือคลิปวิดีโอนั้นเนี่ยก็จะถูก บรรจุอยู่ในกรอบนะคะบรรจุอยู่ในกรอบของของ ภาพนิ่ง PowerPoint ตามกรอบสี่เหลี่ยมตามขนาดสี่เหลี่ยมที่ ที่ที่กำหนดไว้นะคะแต่ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเราจะไม่สามารถปรับลดได้นะคะเราสามารถปรับลดขยายใหญ่ได้เนี่ยนะคะอันนี้คือ Quick Menu นะคะที่ทางโปรแกรมมีไว้ให้นะคะ หรือวิธีที่สองนะคะวิธีที่สอง นะคะวิธีที่สอง ไปที่เมนูบาร์คำว่าแทรกค่ะ มาที่เมนูบาร์คำว่าแทรกนะคะ แล้วมาที่คำว่า Media Clip นะคะ Media Clip นะคะหลังจากนั้นมาที่คำว่าภาพยนตร์ค่ะ ภาพยนตร์นะคะ อ่า ภาพยนตร์นะคะ คลิกไปหนึ่งครั้งนะคะ คลิกตรงนั้นหนึ่งครั้งนะคะ แล้วมันก็ขึ้นหน้าต่างไฟล์ค้นหานะคะ หน้าต่างไฟล์ค้นหา ขออภัยค่ะ หิวน้ำนะคะ ขึ้นหน้าต่างไฟล์ค้นหานะคะ เหมือนกับเมื่อกี้ละค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนเดิมเลย แล้วเราก็กดตกลงนะคะ กดตกลงนะคะ อ่า แล้วมันก็จะถามเหมือนกัน เหมือนกับที่เราโพสต์คลิปเสียงเมื่อกี้นะคะ ว่าเราต้องการให้มันให้ภาพยนตร์เนี่ยเริ่มเล่นแบบอัตโนมัติหรือเมื่อคลิกนะคะ นะคะ ก็ ก็แล้วแต่ แล้วแต่ท่านเลยนะคะ ว่าจะให้อัตโนมัติไหมหรือเมื่อคลิกไหมนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ไฟล์คลิปวิดีโอนะคะ ที่เอามาโพสต์ที่มาแปะไว้ด้วยโปรแกรม PowerPoint นะคะ อ่า เดี๋ยวลองดูกันเนาะนะคะ ใครสงสัยอะไรถามได้นะคะ ถามได้ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้น อ่า ช่วงสุดท้ายนะคะ ช่วงสุดท้ายเรามาดูวิธีการออกแบบการเคลื่อนไหวของภาพต่างๆด้วยโปรแกรม PowerPoint กันนะคะ การออกแบบภาพเคลื่อนไหวต่างๆด้วยโปรแกรม PowerPoint นะคะ ให้ทุกคนมาที่คำว่าภาพเคลื่อนไหวนะคะ ภาพภาพเคลื่อนไหวนะคะ ภาพเคลื่อนไหวนะคะ อ่า มาที่เมนูภาพเคลื่อนไหวเสร็จ คุณทุกคนต้องมีภาพก่อนนะคะ อ่า ลำดับที่สองคือไปหาภาพก่อนนะคะ การหาภาพก็อาจจะไปแทรกภาพมานะคะ แทรกภาพเลือกภาพใดภาพหนึ่งมานะคะ แล้วเราจะเอาภาพนั้นมาทำภาพเคลื่อนไหวกันนะคะ อ่า ให้ทุกคน insert ภาพเข้ามานะคะ อาจจะเป็นภาพตัดแปะก็ได้นะคะ หรือจะเป็นรูปภาพ ที่คุณอยากได้อาจจะดาวน์โหลดมาหรือถ่ายเก็บไว้เองก็ได้นะคะ เป็นภาพนิ่งนะคะ อ่า ในเมื่อเราได้ภาพมาหนึ่งภาพแล้วนะคะ ได้ภาพหนึ่งภาพ คลิกให้ภาพนั้น active นะคะ คลิกให้ภาพนั้น active คำว่า active หมายถึงอะไร ก็คือการมีเส้นกรอบของภาพนะคะ ที่เป็นเส้นสี เป็นกรอบ เส้นกรอบนะคะ ที่มันทึบๆนะคะ แล้วมาที่คำว่าภาพเคลื่อนไหวนะคะ แล้วมาคลิกเมนูบาร์ด้านบนนะคะ คำว่าภาพเคลื่อนไหวนะคะ แล้วเห็นคำสั่งนะคะ ตรงเรื่องของภาพเคลื่อนไหวเนี่ย แบบเคลื่อนไหวด้านบนบรรทัดบนเนี่ยนะคะ เป็นการ เป็นการแบบเคลื่อนไหวที่ ที่อัตโนมัตินะคะ ที่มีอยู่นะคะ เป็นอัตโนมัติที่มีอยู่นะคะ อาจจะเป็น มีอยู่ไม่กี่อย่าง มีคำว่าเฉพาะคำว่าเลื่อนคลี่หรือลอยเข้านะคะ แต่ถ้าเราอยากได้ฟังก์ชันอะไรที่เยอะกว่านั้นนะคะ เราอยากได้ฟังก์ชันอะไรที่เยอะกว่านั้น มาที่บรรทัดที่สองค่ะ ภาพเคลื่อนไหวแบบกำหนดเองนะคะ ภาพเคลื่อนไหวแบบกำหนดเองนะคะ เมนูบาร์ตรงนี้นะคะ พอเราคลิกเมนูบาร์ตรงนี้ก็จะขึ้นนะคะ ขึ้นแถบเมนูขึ้นมาด้านข้างเห็นไหมคะ เป็นเขาเขียนว่าแบบการเคลื่อนไหวแบบกำหนดเองนะคะ อ่า ทุกคนก็มาที่เพิ่มเติมลักษณะพิเศษนะคะ เพิ่มเติมลักษณะพิเศษ ก็จะมีการเข้าตัวเน้นจบการทำงานนะคะ เส้นทางการเคลื่อนที่นะคะ อันนี้เราก็เราเลือกเล่นดูได้นะคะ ลองคลิกดู ถ้าไปที่เข้านะคะ ก็จะมีคำว่ากล่อง